มันจะเอ๋โอดูนะ
ตอนนี้หมูเด้งอยู่ใต้กระมังทาเกาะไหลลงชั้นไปนะ เห็นไหมไหมไหม
มันเอาหัวเอามันเอา
แอบแอบแอบ
มันเริ่มซนแล้วมันเล่นแล้ว
เฮ้ย
จะเอ๋ยัง
เฮ้ยเฮ้ยหมูเด้งหายไปไหนวะ
หมูเด้ง
หมูเด้ง
หาย
โอเด้ง
เฮ้ย
หมูเด้งหายไปตัวหนึ่งอ่ะ
ทาอย่าเดินด้วยทาอย่ากล้าเดิน
ยืนดีๆนะลูก
มาแล้ว
อยากอยากเกาะอันนั้นน่ะ
ไม่ได้จะไปเกาะยังไงช้อน
เกาะเล็กอ่ะ
เกาะได้เหรอหนูก็แล้วหนูจะพาดตัวไปยังไง
ทาเกาะไหลใช่ไหมนะทารานะ
ไม่ได้นะ อุ้ยดูลิง
ทาเกาะไหลไปนะ
แก๊งลิงน้อยมาเพียบเลย
พ่อพ่อ
ป๊าป๊าอุ้มได้ไหมหนูไม่เดินแล้ว
เฮ้ยลิงมาแล้วลิงมาแล้ว
ไม่ได้หยิก
ตรงไหนยี่ แล้วเขาให้อาหาร
อ๋ออ๋อ หมูหวาน
กัญญาขึ้นมาเร็ว
อา
เอ้ยไม่ใช่กัญญา
อุ้มหน่อย
โจนี่โจนี่
กุลีกุลีกุ
โจน่าโจนี่หมูเด้งกินไหมเจหมูเด้งมันกินส้มได้ไหมเจโยนไปเลยใช่ไหมไม่ไปถึงโจน่าอ้าวไหนพี่ตัวบอกมาให้โจน่า
กู เพราะแต่เดียวก็มองเห็นแล้ว ไข่หมูเด้งเหรอ หมูเด้ง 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 หมูเด้ง